ได้อีแท้ว่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอาอุ้มเอานะแม่
พี่ปานาอาทุกทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อ เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศพี่น้องจ้า
ไปน้ำเลยเอาไปนะแม่เอาอุ้มเอาสิเห็ดเพอให้นี่
บ่ได้กินเพอหลายมื้อเลยพี่น้องตั้งแต่กินกับพอดีแท็กพู
เอาแล้ว
มีคน มีคนเดินตามหลัง อุ้มน้องนะลูกอุ้มน้องนะ
อุ้มนะแม่สิไปเห็ดเพอให้นี่ฉันเราบริกิน
สบายดีจ้า
เงา
ได้
มันมันมันบอกว่า
บ่มาได้เอายื้อเอาแล้วมันเดี๋ยวไปอยู่ไร
ไปเอาไปอุ้มมาดู
มันบ่ให้เขาจับ
มาเล่นบ้านสีเขียวพี่น้องจ้ามาเติมเน็ตรายเดือน
มันสิไปน้ำนี่มันคิดว่าผ่าใส่ มันบ่ไป
บริสิแตกเพ้อดอกกู
เอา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 ไปดู
เอามาละละอุ้มมาน้องแล้วลูก
ไปใช่ไหม แน่
เอาใส่โหลดมาโหลด
ตา กินยัง บ่ได้กิน
<laughs>
มาสิมาสิเอามา
อ่ะตัวกสิมากินเพ้อจะเฮ้ย
ตู้หนุ่ยตู้หนุ่ย
บ่บ่บ่ได้เซ็งเต็มเลยนะบ่ได้อันเฮียนเด้
ตู้หนุ่ยตู้หนุ่ยโอ้
เฮียเฮียนแต่ตอนเช้าหนึ่งอ๋อ
อุ้ยยายจะจุ๊บแก้ม
มากินเพอน้ำตกค่ะ
ไหลแก้มลานกับบอก
อุ้ยเสือเหลืองเสือเหลือง
จิกมาก็บ่อยู่ เอาไปหาเฮ็ดตา
<coughs> ไปเอาโหลดมาปล่อยมันโหลด
เป็นเฮ็ดนั่นแหละ อันนี้นี่นี่นี่น้ำเอื้อหน่อยนี่นี่นี่ ไปเนี่ยเน่เน่เน่โอ้ย
ออกมาเติมเน็ตรายเดือนพี่น้องจ้าเพราะว่าสมเฮ็ดกะฮักกะเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะมันทันละเป็น <laughs> ได้จักห่อว่าสี่หาหกห่อบ่
อันเด้อันเด้เด้
มื้อแรงหรือว่ามื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องสิได้กิน
ซีมน้ำเดี๋ยวกูจะทำอยากเด้อ
ฮะ
อหน่วยมาแล้วแล้ว
ของแพง บ่อยบ่อยบ่ให้ไผกินนำ
ดูจีจะ
<laughs>
หมูเดียวได้หอนหาหกห่อ
บ่มี
ของดีราคาถูกอุ้ยราคาแพงเด้อพี่น้องโลละสองร้อยบาท สองร้อยบาทสองร้อยบาทเป็นเงินกีบอ่าร้อยหนึ่งสี่สิบพันเพราะว่าเงินเงินกีบมันเพ้อเนาะพี่น้องเงินบาทราคาสูง เงินกีบกับป้าตะกี้ร้อยหนึ่งนั้นสามสิบเนาะยาวเนาะ ขึ้นมาสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบเอาไปมาสี่สิบกว่าเลยเดียวนี่นะ โพดโพพี่น้องเลย เดี๋ยวรอแสบนำกันพี่น้องจ๋า มางัดกันสามคนมื้อนี้พอดีแท็กเพิ่นเมื่อนา อ้ายกะไปโรงเรียน และออกมาลัดอันก็จะเอามาเติมเน็ตพี่น้องจ้ามาเล่นบ้านสีเขียวมานี่ อย่างเงี้ยนะบ้านสีเขียวกับสีแกงหน่อไม้
ลูกฉันเอื้อยมาหาเฮ็ดยังบอกเขามา
สบายดีป่ะลุง
เอามาใกล้ๆโอ้ยออกนะแขกบ่ได้รับเชิญนะ <laughs> ป้าที่โทษพี่น้องจ้า เน้นๆค่ะพี่น้องหมึกล้นหมึกเน้นๆลูกชิ้นเน้นๆพี่น้อง
มึงนะร้อย
เบิ่งออกดูมือนะ
ของเจ๊ซ้าย
เอา
อันนี้ของหนูเองค่ะ
แตกบ่เหลือ
เอา ตายแหละกู
เจ๊ซ้ายเด็กสิแตกบ่เหลือ สายยาบ่นะ
สามละสิบพันกีบพี่น้องจ้า
สายยาสแตกบ่เหลือบ่ลูกกระตักหักเนาะ
สิเตะลูกก็ได้อืมบ่เรือกับบ่เรือ
เจ้า
คอยว่า
บ่
เสร็จแล้วค่ะ
ถั่วงอกมันบ่งามได้จะสิเอาอยู่บ่
ญี่ปุ่นไว้ละ
โอ้ยพักกัน
หน้าตาพี่น้องจ๋า
ได้บอกถวยพักคือว่าเอามาแล้วไปทางไหนวะ
อัน เอฟ ซี เพิ่นก็เม่นไว้นะเป็นหยังคือใส่เสื้อกันยาวกันแท้กันแดดพี่น้องเพราะว่าทางเฮามันบ่ค่อยมีครีมกันแดดปานใด มันแหมเนาะเฮ้ยเนาะแดดแห้งทั้งฝั่งเฮานะพี่น้อง ถ้าบ่ใส่นะเขียวพี่น้องเอ้ยแบบโอ้โหเลยแหละ
นี่เด้ข้าวบ่มาใส่แขนยาว เคี้ยวปื้อ
ก็บ่เขียว โอ้พี่น้องเอ้ยขออภัยหลายๆเด้อมันเหลือม
ดำปื้อ
เอาน้ำตาลหมด
มาเด้อบัดนี้คำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
เลิกเลิกอ่ะ
ผัวก็โทรนำอีกแล้ว
ผักนาวค่ะ
กินบ่แซ่บดอกผัวโทรนำอีกแล้ว
เออไม่ใช่อันต้นนั่นนะเอามาดู
เอาอย่างไรน้ำส้มมัน
น้ำส้ม
อืม อันต้นนั้น <laughs> อันต้นนั้น
อือหือกะปิกะปิเบิดเท่านี้บ่เฮ้ย
น้ำตาล
มีอยู่บัดบันค่ะ
เบิดยังน้อยหนึง เอฟ ซี เพิ่นว่าอีหยังแล้วๆน่ะเป็นกะปิเวียดแม่นบ่เฮ้ย
แม่น
อีหยังแล้ว
แต่ว่าจักเขาเจ้าเอาหยังอันเฮ็ดเนาะเฮ้ยเนาะ อันเขาเจ้าเฮ็ดหยังมาก็กินหั้นนะอืม น้ำตาล น้ำตาลใส่หลายๆ
จะว่าอะไรอันน้ำพริก กีดเทสในทีวีน้ำพริกอะไรยังวะ อันยังก็อันสำนักจังวะ สำนักยังที่เขาจับไปใหม่ๆตะกี้นี่นะ
นี่นะลูกน้ำตาล ศพนั่นเหรอ หืม โอ้ยเป็นอะไร
มันเป็นหยังเด้อ
มาหยาดกู
ภาษีบ่พอที่ทำนั่นน่ะ
อ่า
บักนาวแม่งแพงสิใส่หยังหลายแท้ หน่วยละห้าบาท
เอ้ามันไปใส่อะไร
ไป
เขาไปยังอ่ะ
อืมเขาสิมาบ้านเขา
อืม
ไม่ใช่บ่วงลิงนะ
มองลิงอ่ะอ่ะไหนมาอ่ะ จะเอาไม่ถูก
อืม มันคือจาง เป็นใส่น้ำปลาคือจางเค็ม
ระวังเค็มเด้อ
มาเจ๊มายืมนะรถนะ ไปข้าวเดียว รถห้ามันยันเนี่ย หอนเด้ จ้าจ้ะไปละ ไปมาจ้ะ
แล้วเขาจะเกิดแม่คือนะ
เกิดยังไงยังสอบ
แม่คือโลด ใช้กะปินะตักมาหน่าใหญ่หน่ายาว หน่าใหญ่บ่ได้บัด
โหลดกับบดเกเนาะ
บ่วงนะ ใส่บ่วงนะ
เอิ้นหน้าใหญ่อันนี้เอิ้นมันยาวเขาเอิ้นมันนะหน้ามันยาวพี่น้อง
ให้ตักตัวนี้ ฮะ
ใช่อะไร คุณจะทำไม ฮะ เขามาอะไรสะบอก ยายไปซะสะ ออกแต่ไพ่เออสิมาอยู่ไฟพี่น้องลูกกันเจน่ะดำ ได้ลูกผู้หญิงพี่น้องจ้า
อืม
ลูกสาวเจน่ะดำไปคลอดลูกอยู่โรงหมอ ไปนอนโรงหมอคืนหนึ่ง
จาง เป็นน้ำตาล
อย่าใส่ลายนะลูกน้ำปลาน่ะใส่ลูกนี่นี่นี่ซอสดำๆเนี่ย
มันกินทั้งฝ้าว มันกินทั้งฝ้าวมันสิแซ่บอยู่บ่เนาะ
แสบไปได้แล้ว
นางนิ่มนะ
อืม
อยู่กินหวาน
อืม อืม
เอ้าหมูหมูอะไร มันมันจะเผา
เสะ
อื้อหือหมูเขาเจ้าคืออ้วนแท้
ไม่ใช่น้ำตาล
เด้นี่เรากิน
จุยจุยจุย จุยจุยจุย
หมูข่อย
หิวข้าวกันมาฝ้าวโอ้ ไม่แซ่บเลย
จะคือบะหมัดผม
อืม เฮ้ยกูขีบ
มันมียางหัดผม
โอ้ยผักแซ่บแล้ว
อืมแต่อย่าดอกการสิเปลี่ยนทางพยันมือเปื้อน
แซ่บแล้ว
ขีบบ่ถึกทาง
ยางหัดผมไม่มีเลย
ต้องเบิ่งฉันอันใหญ่อันน้อยเนาะ
อืมหมักผีกนะ พี่น้อง เบิ่งเสียหมากละคำ ออกหูตัวเลย อืม เพ่นแห้งเลย อืม
เขากินเพิ่มเพชร
อืมออกหูกู อืม
อืมหน่วยนี่ก็ยังบ่เผ็ดอีก ท้าหน่วยจะแก่บ่ หน่วย ขอโทรมาหาอยู่ หืม
อย่าเฮ็ดล่ะอย่าเฮ็ดสิกินก็กินโลดอีหล่านะ
อืม
<coughs> ยาวสุปคุณแม่ขนุนเหมือนน่ะได้อยู่ หึ
สามสี่สิบ
บ่มีบ่ บ่มีทางนี้ซั่นบ่ อืม กูว่ากูสิชวนมึงไปขุดอยู่
มื้อมันไม่อยู่เมื่อเขาอีแม่ไปเดี๋ยวเขาอีแม่พูดเบิดตอนนั้น ตอนนอนอื่นน่ะบ่จ๊ะ
ยายเหมือนไปล่ะ
ไปแล้วก็ไปกลนเสียหยามันใส่เรื่อยแล้วใส่น้องแล้ว
อืม อืม
เฮ้ยบักพริกสวนไหนเนี่ยเฮ้ย
หน้านะปะนา
ป้าสัมพอพริกไอ้โค้งน่ะอืม เองว่าอยู่
มาน้อยกันนะบ่
อืม
ไปไหม ไปไปสิมาสอนยังอยู่นี่ห้วย ไป
กินแบบบ่เอิญพี่เอิญน้องทั้งหิวทั้งข้าวพี่น้องเอ้ย
ผู้อยากข่าวกำก็อยากข่าวกำวะ นั่นก็กี้ชูเฮานั่งเด่นเฉยอยู่เนาะ
มาจะถึงผมบ่โทรมาเนาะ
เอาจอกมาด้วยนะ นะวะ
เจ้านี่ก็กินผมกับเพอ ย่านกระติ้วหัดเพอเจ้าน้ำมาให้คอยในคนสิหัดผมนี่
นี่
อ่า วงนะลูก
ว่ากันเอื้อยมันบอกไปหน้าก็ยากดอก
เอื้อยไปหาเฮ็ดซะ
หาเห็ด บอกว่าขับมาไว้เลยเด้ออย่าไปเฮิงเด้อโอ๊ยมันละบ่แรงสิได้
ลอยเมืองเปื่อนอยู่ลอย
อืมอืม
มาหมัดให้ไหม
อืม
มาจุกเนี่ย
อืม
ล้างแล้วมือเปียกกินบ่แซ่บ
เหือพี่น้อง
จุกไปลอย
อืม
จุก ผมเจ้าคนร้าย
ผมลายเนาะ
นี่บอก
อืม
มัดได้ไหม
อืม
ขอบคุณค่ะ
ไปดมเฮียไหนรถกูน่ะ
บัดนี้ก็กินสบายแล้ว
เอาน้ำใสบ่แม่น้องหน่อย
บ่ไหวเลย มาสามสี่หมาก อืม
กินทำหน่วยๆบ่
เด้นี่แล้วแล้วนี่นะมัน มันบ่ได้ยากปานใดดอก
ทั้งกินทั้งไหายพี่น้องเอ้ยอืม เหือแตงเหือแตน
เขาเข้าไปเสพผิด
นี่แกะเพชร
อืม น้ำตาจนไหลพี่น้องมารู้ทั้งเหือทั้งน้ำตาไปค่าเห็ดเสร็จแล้วเอาบักพริกมาเผาลูกค้า <laughs> อืมหนักนะ เพชรแห้งอลีใดบ่ได้ว่าเล่น
เบิ่งคืออ่อนๆ
แค่ผิดบ่ได้แก่นะ
มันหักเฮ็ด
แก่จะสิจำได้เนาะ
เป็นน้ำผู้ปลูก
ๆเป็นน้ำคนปลูก
เออผู้ปลูกเฮ็ดอ่ะ
อ่าที่ตัว บ่ไหวบ่ไหว
มาพริก มาพริกข้าวปลูก
เพชรเพชรผ่านอนห่อน
อือ
ยังลอย
มาพริกแม่ปลูกบักลายหนึ่งอีพ่อปลูก บักลายหนึ่ง
ขอโทษเนาะ
ผักขาวทองน่ะงามงามบ่อหนึ่งเด้อเขาเจ้าสิไปซื้อ เฮือนนั่นตะทองลุงเลินน่ะ
ตายปะ
เฮือนตะทองลุงเลิน
ตายปะ
เขาไปซื้อเสือสองพันเจ็ดในทุ่งบางใหญ่
อืมไปซื้อเลยเฮ้ย ตัวก็ซื้อมาเถือสามพันกีบมา
โอ้ยเอาหาพันเลย
อืม
แต่ละมื้อ แบบชื่อเป็นมื้อมัน
ซื้อเป็นมื้ออันนี้ตัวก็เอาจากสามพันเราหายลายเด้อเฮ้ย อืม
ของพักเขากินเป็นหมดเป็น
อืม
แต่ว่าเราหายบางคนบ่จักหายลายกัน
เนี่ยก็
ตัวก็ไปซื้ออีว่ามันใช่อีว่าเนี่ยไปซื้อ
แต่ชื่อเธอนึ่งแบบคนย่านแบบว่ามันตุ่มแล้วเอาแบบนะ
แต่กี้เองมาหมักกินเฮ้ยพอมากินกับเพอแล้วแบบ มันมันเข้ากันดี
มันสมสมบัก
อืม
นี่แม่เขาคือกินขนม
สมสมหอมหอมๆเลย
ทำไมมันร้อนอย่างนี้
เอาตัวเป่าเข้าไป
ทำไมมันร้อนอย่างนี้
เออเดี๋ยวแม่เอาให้
ดีนะเขาบ่ใส่ช่องผิดกับเปีย
ลูกค้าก็อุ้มลูกแม่ค้าอยู่พี่น้องผม
คือเขาใส่ช่องผิดนี่เว้ย
เอา
เพิ่งแหละ
เอาลูก
แม่ค้ามีแต่ลูกบ่มีผัว
ผัวไปกทม
ไม่น่าสวย มา
เหลือแต่ลูกน้อยกับลูก ใหญ่ก็น้องกระถินหน่อยหนึ่ง ผู้หญิงบ่จอง
ก็หา
สี่
ไปหาเงินค่านมลูกว่าสั่น
ว่าแต่ขานม
ค่าทุกอย่างค่าปุ๋ยค่าน้ำมัน
น้ำมันกาโคตรแพงบ่
น้ำมันเขาบ่มีผลิตนะเดี๋ยวนี้
สิลงเลยจ้ะ
แค่มันหมูตกกะก็บ่ได้เงิน
แต่ละสิ
ถ้าถึงอยู่ที่เย็นนะ
น้ำเขาเลยเด้
อย่ามาเว้านะให้เลยนี่
ค่าทุกอย่างว่า
ไม่ถูกพูดคนละอันบาท
จะแม่นชูวนเด้ หอยไป
อันนี้จะขึ้นอ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะแนวไหน บ่อีร้อยจับบ่ได้ดอก
บุกมันแหน่นไปยังวะ เราจะมาพี่
มันว่าหยัง
เพราะว่าแบบว่า
เออยันแมน อืม
ไข่ยังเกาะ
ปาก
ของตัวหนุ่ยคือเป็นตาแสบใช่ปะ
เย็นเด้
ไม่ถูกแม่มันกับ เขา
อืมแม่ค้าก็นั่งทิวร่มให้ลูกค้าพี่น้องเลย
มันห่อเลย ทางเลยเป็นตา ใครแน่จะมาแถวนี้
อืม อ่ะมึงก็กินแต่ผักเสริมมาอีกเนี่ย อืม
มามาไหนเอาใหม่ ไปไปไป
ไหนครับ
เอาปะลงลงอีกอันเออขึ้นบัด
มันเป็นต้นเบาหวาน
อืม เป็นเป็นหัว
มึงคือหูจักมาหาเขา
เคยกินอยู่ เออสติ๊กอันนี้มันของแถมบ่ติดจอกเนาะ ของข่อยอันสิบพันกีบมันติดจอก
อืม
สิหาเงินใช้ไปซื้อของแพงคือเขาใส่
พอได้อันของแพง
สองร้อยกว่าบาท
มีบรินนะ
ก็พอแล้วจังหวะบ่ติด
ของเขาใส่น่ะสัมปลายของเขา
ไปน้อยๆหนึ่งบ่
อืม
อันไหนเนาะยังยังสิบห้าพัน
เบิดข้าวเดียวน่ะ
ลาเลยพี่น้องเพิ่น
อีมาน่ะซื้อมา
มาซื้อมาใส่อันหนึ่ง